คือผมอยากจะให้ทุกคนช่วยดูคลิปนี้หน่อยนะครับ ว่าทำไมเนี่ยสไนฝั่งเขานะครับ ยิงแม่นมากๆเลยนะครับ ผมกระโดดขึ้นไปแป๊บเดียวนี่หัวแตกเลยนะครับ เพื่อนร่วมทีมผมนี่ก็ หัวแตกเหมือนกันนะครับ ล้มระเนระนาดกันหมดเลยนะทุกคน อยากให้ช่วยดูนิดนึงว่า โปรหรือว่าไม่โปรนะครับ ทุกคนเลือกมา2อย่างนี้นะครับ คือแบบมันเวอร์จริง ๆ นะครับ ตอนแรกก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมนำไป2-0นะครับ แล้วทุกคนดูนะ ผมโดดโยนระเบิดไป หัวแตกครับ หมวกแตกกันทุกคน หมวกแตกแล้วครับ ตอนนี้หมวกแตกนะครับ นี่เห็นไหม ล้ม2เลยนะครับ คือสไนอะไรมันจะแม่นขนาดนี้นะทุกคน คือยิงหัวเลยนะครับ กลางอากาศหมวกแตกเลยนะครับ และจังหวะนี้นะครับ เพื่อนก็โดนอีกนะครับ ผมก็ซุบนะครับ และเหมือนผมจะได้ยินเสียงเท้าจากข้างหน้านะครับ ผมก็มาดักนะครับ แล้วก็มีตัวมาจริง ๆนะครับ ผมก็กดโอริออนนะครับ แล้วก็สวนเข้าไปเจ็บนะครับกำลังจะตามลงไปซ้ำนะครับ โดนสไนอีกแล้วครับ เม็ดเดียวนะครับ แล้วมาดูซื่อนะครับ ยิงหัวด้วย แล้วผมจะให้ทุกคนดู damage นะครับ damage 6,000 คือโหดจัดเลยนะครับ ถ้ายิงตัว damage ไม่น่าเยอะขนาดนี้นะครับ น่าจะยิงหัวนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าโปรหรือว่าไม่โปรนะครับ แต่ทุกคนก็ช่วยดูเลยนะครับ นี่เห็นไหม โคตรโหดสไนเก็บหมดตี้เลยนะครับ เป็นไงทุกคน เวอร์ปะถ้าใครว่าเวอร์เนี่ย กดใจมาเลยครับ คือโหดจริงนะสไนฝั่งเขาเนี่ย แต่ผมก็ ยังสรุปไม่ได้โปรหรือว่าไม่โปรนะครับ แต่ที่รู้ๆเนี่ยคือ โผล่ไปนิดนึงเนี่ย หัวแตกแน่นอน